สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Light Life ชีวิตสบายสไตล์เบาๆ ในเวลาดีๆ แบบนี้ค่ะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะที่เจอกับนิวเคลียร์ตั้งแต่ต้นรายการเลย แล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อด้วยเพราะว่าวันนี้นิวจะอยู่กับคุณผู้ชมทั้งรายการเลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะนิวเคลียร์ก็เตรียมเรื่องราวอัปเดตแล้วก็น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ อย่างในช่วง Trendy Trendy เนี่ยขอบอกว่าน่ากลัวและหวาดเสียวมาก แต่เพื่อคุณผู้ชมเนี่ยนิวเคลียร์จะพิชิตความกลัวแล้วก็นำสาระความรู้ในฉบับของ Trendy Trendy เนี่ยมาให้คุณผู้ชมแน่นอนค่ะ แต่ก่อนที่จะไปพบกับช่วงแรกของรายการนะคะนิวเคลียร์มีช่องทางการติดต่อใหม่ค่ะ ที่นอกจาก Facebook แล้วก็แอปพลิเคชันนะคะนิวมีช่องทางการติดต่อใหม่ค่ะ นั่นก็คือ Instagram นั่นเองค่ะ เพียงคุณผู้ชม search นะคะใน Instagram ว่า dude TV จากนั้นกด Follow ไปเลยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ คุณผู้ชมก็จะสามารถติดตามข่าวสารข้อมูลนะคะ แล้วก็ร่วมเล่นเกมสนุกสนาน แล้วก็ชิงรางวัลได้อย่างง่ายๆเลยละค่ะ
ช่วง Trendy Trendy ปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับ ว่ามนุษย์มีวิวัฒนาการในด้านต่างๆ มากมาย วันนี้ช่วง Trendy Trendy ไม่ได้จะพาไปดูสิ่งที่มนุษย์พัฒนาครับ แต่เราจะพาคุณไปชมกลไกที่แสนมหัศจรรย์ในร่างกายมนุษย์กันที่พิพิธภัณฑ์สุดเก๋ ที่เรารับรองว่าคุณจะต้องร้องว้าวแน่นอน ตามน้องนิวเคลียร์คนสวยไปเลยครับ
กลับเข้าสู่ช่วง Trendy Trendy แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะนิวเคยอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ร่างกายมนุษย์แล้วค่ะ และด้านในนี้ค่ะคุณผู้ชมก็มีร่างกายมนุษย์รอให้เราเข้าไปชมอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะแขกรับเชิญของเรานะคะ รอเราอยู่ด้านในแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปพบกับเขาเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ นี่ก็คืออาจารย์นะคะ ที่จะมาให้ความรู้กับเราค่ะ อาจารย์แนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมชาว Light Life หน่อยดีกว่าค่ะ
อาจารย์อธิพันธ์พิมพ์ขาวขำนะครับเป็นประธานของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ
งั้นต้องถามอาจารย์ก่อนเลยว่าที่นี่เปิดมานานหรือยังคะอาจารย์
เราเปิดตั้งแต่ 14 สิงหานะครับเดือนที่แล้วประมาณเดือนกว่า
14 สิงหา อ๋อ เดือนที่แล้วเอง แล้วมีกำเนิดมาจากอะไรคะสำหรับพิพิธภัณฑ์ร่างกายมนุษย์
เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยได้รับความร่วมมือมาจากทางญี่ปุ่น นะครับซึ่งประธานบริษัท
ค่ะ
MD Soft House โดยมิสเตอร์คิตามุระเนี่ยเขา
ค่ะ ค่ะ
มีความยินดีที่อยากจะบริจาคร่างกายของมนุษย์ชุดนี้เนี่ย
อื
ให้กับประเทศที่อยากจะเอาไปพัฒนาในเรื่องของการเรียนการสอนทางการแพทย์และทันตแพทย์
ม
นะครับเขาก็เลย
ค่ะ
นำมาบริจาคให้กับที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแห่งนี้
เห็นว่าเป็น1ใน11ประเทศใช่ไหมคะสำหรับพิพิธภัณฑ์ร่างกายมนุษย์
คือในโลกนี้มีไม่กี่ชุดที่จะมีลักษณะร่างกายมนุษย์ที่จัดโชว์แบบนี้นะครับก็มีแค่ประมาณ11ชุด
ค่ะ อืม อ๋อ แล้ววัตถุประสงค์ในการเปิดคืออะไรคะ
โดยแรกรับที่เรารับมาจากผู้บริจาคเนี่ยเราก็ตั้งใจว่าอยากจะให้นิสิตแพทย์และก็ทันตแพทย์ได้ศึกษา
ค่ะ
ในเรื่องของร่างกายมนุษย์ให้มากขึ้นนอกเหนือจากการศึกษาในอาจารย์ใหญ่ที่เป็นศพจริงๆแล้วนะครับคราวนี้นอกเหนือจากนั้นเนี่ยประโยชน์อื่นๆที่เราคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากก็คือการเปิดให้บุคคลทั่วไป
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ประชาชนได้เข้ามารับชมในส่วนนี้ด้วย
ใช่เพราะโดยส่วนตัวนิวหรือประชาชนคนอื่นที่ไม่ได้เรียนแพทย์ก็จะไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้ อย่างนี้เรียกว่าเป็นอาจารย์ใหญ่ เลยหรือเปล่าคะ
ก็เราก็ถือว่าเป็นอาจารย์ใหญ่ รูปแบบหนึ่งนอกเหนือจากอาจารย์ใหญ่ที่อยู่ในห้องที่จะต้องเรียนในห้องที่เป็นลักษณะห้องเก็บ
อืม ค่ะ ในห้องเรียนไม่ได้เป็นแบบนี้เหรอคะ
อันนี้เป็นอาจารย์ใหญ่ที่เป็นศพ
อ๋อ
ที่สดเก็บด้วยฟอร์มาลีน
และอย่างนี้เขามีเทคนิคอะไรคะที่ทำให้ร่างกายยังคงสภาพอยู่อย่างนี้อยู่
ชื่อจริงๆนี่เราเรียกว่าเป็น plastination เป็นการทำร่างกายมนุษย์หรือว่าการเก็บร่างกายมนุษย์ให้เป็นลักษณะของพลาสติกซึ่งจะมีความคงทน
Plastination อ
มากกว่าอาจารย์ใหญ่ที่เป็นลักษณะสดๆแล้วเราสามารถที่จะเอามาจัดเป็นตั้งโชว์เพื่อที่จะให้บุคคลหรือว่านิสิตนักศึกษาเนี่ยสามารถศึกษาได้
ืม อืม
เรื่อยๆได้หลายครั้ง
มีเพื่อนชมพิพิธภัณฑ์แบบนี้หายกลัวเป็นปลิดทิ้งไปเลยใช่ไหมล่ะ ช่วงหน้ากลับมาพบกับน้องนิวเคลียร์และรายการ Light Life กับพิพิธภัณฑ์ที่น่าอัศจรรย์ที่นี่ พิพิธภัณฑ์ร่างกายมนุษย์ครับ สนับสนุนโดยสิงห์ไลท์